ละ
อ่ะ
ชีวิตคนชื่อปี นั่นอาจมีสิ่งที่ดี แต่เมื่อลองคิดดูอีกทีไม่มีอะไรดีก็เข้าใจ เกิดมาในดินแดนระเบิดที่อยู่ไกลแสนไกล มีชีวิตเดียวดาย ภายใต้กินดินปืน พอถึงวันปีบเกิดคันขึ้นมามันอยู่ในร่มผ้า เชื้อราใช่ไหม พอนึกขึ้นได้เลยเดินไปหน้าปากซอยไปซื้อยาได้สีมาปี๊บเลยกระโดดเข้าไป และแล้วปีบก็ล้มตั้งยืนพอนึกขึ้นได้ ใช้ทาไม่ได้ใช้แด
ใช้แด
ก
ก
ปีบจะทำอย่างไร
แดกไม่ได้
ต้องฝืนทนต่อไป ไหมหากแม้ปีบยอมตายปีบคงต้องไปเกิดใหม่ อยู่ที่จอมปลวก
กูว่าต้องเพิ่มท่อนนี้เฮียนี่แหละ ฮะที่แบบว่า